นี่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ นี่เขาแข่งขันบอลลูนค่ะ ที่เก็บ มันจะมีหัวใจตรงเนี้ยค่ะ หัวใจตรงเนี้ย เนี่ย หัวใจที่ลอยอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ 10,000 บาทเนี่ย
So let's cheer up our
แล้วแต่ละลูกคือจะแข่งกันไปเก็บ
to our prize, which is
ไปเก็บหัวใจค่ะ หัวใจตรงเนี้ย เนี่ย หัวใจตรงเนี้ย 10,000 บาท นี่ หมีได้ไปแล้วค่ะ หมีได้ไปแล้ว 10,000 หมีจะไปเก็บอีกหนึ่งลูก นี่ ว้าว
โอ้ย ไม่ได้
เนี่ยเขาจะ
และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นการยากกันเลยทีเดียว เพราะว่าการควบคุมทิศทางลมเนี่ย เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เรา
ใช่
ได้แต่ไม่ใช่กับลม
ไม่ใช่กับลม
เรามาให้กำลังใจน้องกันอีกครั้ง
น้องหมีน่ารักมากเลยเนี่ย
จะสามารถคว้ารางวัลของ
อันนี้เป็นบอลลูนจากไต้หวัน น้องหมีอะ ไต้หวัน ไต้หวัน ทักทายค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน งานบอลลูนสิงห์ปาร์คค่ะ สวยงาม อุ้ยหมี มีหมีสีขาวด้วย น่ารักจังเลย กำลังขึ้น ว้าว
โอ้ อันนี้สวย
อันนี้เป็นอะไรคะ เคแบงค์ อุ้ย พระอาทิตย์
และตอนนี้นะคะน้อง Pirates นะคะ น้อง Little Pirates เนี่ยกำลังนะคะ มุ่งหน้าไปสู่รางวัลของเราแล้วนะคะ เรามาส่งเสียงนะคะ เชียร์กับน้อง Pirates นะคะ น้อง Little Pirates นะคะ ซึ่งน้องเนี่ยมาจากอเมริกากันเลยทีเดียวนะคะ มารอดูกันว่าน้องเนี่ยจะสามารถคว้ารางวัลของเราไปได้ไหมนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะ งานบอลลูนของเราเนี่ย การแข่งขันบอลลูนเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดก็คือทิศทางลมและสภาพอากาศนั่นเองนะคะ เพราะว่านี่เป็นปัจจัยสำคัญนะสำหรับการเปลี่ยนทิศทางที่จะไปคว้ารางวัลของเราเองค่ะ ตอนนี้นะคะน้อง Little Pirates เนี่ย
เราชอบอันนี้มากเลยเนี่ย น้องหมีเนี่ย Little Pirate ตัวนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ไง นี่ไง นี่ไง เขาจะเก็บ 10,000 เนี่ย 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 ลุ้น ลุ้น ลุ้นค่ะ นี่ไง Little Pirate
น้อง Little Pirates ของเราเนี่ยจะได้รับไปไหมนั่นเอง และตอนนี้นะคะน้องกำลังมุ่งหน้าไปสู่
คอนโทรลยากอยู่นะ มันอยู่รถเนาะ อยู่บนอากาศนี่คอนโทรลยากนะ
ได้ละ ได้ละ ได้ 10,000 ละ
หมายถึงว่าถ้าบอลลูนโดนก็ได้ใช่ไหมน่ะ
ใช่
เออ เออ น่าจะประมาณนั้น เราอาจจะเข้าใจ
โอเคนะคะ ตอนนี้เรามาทำการลุ้นกันต่อดีกว่าค่ะว่า ลูกไหนนะคะ ลูกไหนจะสามารถคว้ารางวัลของเราไปได้นั่นเองค่ะ โอ้โห ถือว่าดุเดือดมากเลยทีเดียว
ดุเดือดมากเลยค่ะ ก็ยังชอบน้องหมีนี่อยู่ดีเนี่ย
Very competitive for today.
ก็ยังไม่หันหน้ามา
So yeah, today we have already winners, and yesterday how many prizes
นั่งตรงนี้เย็นแล้วค่ะ เมื่อกี้มาร้อนร้อน ขอบคุณที่มารับชมนะคะ เดี๋ยวเรากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ